อธิบายหลักการทำงาน ของระบบคัดแยกสีฝาขวดน้ำอัตโนมัติ I1 จะเป็นเซ็นเซอร์ฝาสีแดง I2 เป็นเซ็นเซอร์ฝาสีเขียว IB เป็นเซ็นเซอร์ฝาสีขาว ส่วน IC เป็นตัวหยุด stop แล้วก็ Q1 เป็นแขนกลหยิบฝาแดง Q2 เป็นแขนกลหยิบฝาเขียว Q3 เป็นแขนกลหยิบฝาสีขาว แล้วก็หลักการทำงานก็คือเมื่อฝาสีแดงเลื่อนผ่านเข้ามายังสายพาน สัญญาณสีจะถูกส่งเข้าไปใน AND แล้วก็ AND ก็จะตรวจสอบว่า เป็นฝาสีแดงจริงหรือเปล่า จะใช้เวลาในการตรวจสอบ 5 วินาที ถ้าเป็นฝาสีแดง ตัวแขนกลก็จะหยิบฝาสีแดงเข้ากับกล่องสีแดง ตัวฝาสีเขียวกับฝาสีขาวก็เหมือนกัน แล้วก็เวลาที่เราหยุด stop แล้ว ตัวแขนกลก็จะหยุดทำงานทั้งหมด เดี๋ยวเราลองมา run กันดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝาสีแดง เข้าไปใน AND แล้วก็เมื่อกี้ก็คือ เวลา 5 วิแล้วก็แขนกลหยิบฝาแดงเข้ากับกล่องสีแดง เนี่ยค่ะ แล้วก็เรามาลองสีเขียว สีเขียวก็เหมือนกับสีแดงแล้วก็สีขาว ทีนี้เวลาเรากดหยุด stop ตัว แขนกลก็จะหยุดทำงานทั้งหมด นี่ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ